ผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> มาพักกลางเต็นท์นะครับ
กางเต็นท์บ้านกลางใช่ไหมคะกี่คืนคะ
ใช่ครับผม คืนเดียวครับ
ค่ะมาสองคนละคะ
ครับ2 คนครับ
เดี๋ยวรถเครื่องจอดตรงนี้ได้เลยนะคะ รถเครื่องเราไปไม่ได้อะค่ะ
ต้องเดิน
ต้องเอารถไปรถยนต์ได้อย่างเดียวค่ะ รถเครื่องต้องจอดไว้ที่นี่
ได้ครับ
เนี่ยค่ะ มาด้วยกันใช่ไหมคะ
มาด้วยกันนะครับ
ลงหนึ่งคน
เท่าไหร่ครับ2 คนครับ
สองคนรถหนึ่งคัน290 บาทค่ะรถเก๋งนะคะ
อันนี้ออกตามมาเลยครับผม
กรอกรายละเอียดใบสีชมพูด้วยนะคะ
200
กรอกขึ้นไปค่ะ
เท่าไหร่ละสองเท่าไหร่
209
กรอกรายละเอียดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อย
290 คนละ130 บาทนะคะรถยนต์หนึ่งคัน30ค่ะ
เอาสิ
อันนี้200
ค่ะ ค่ะ มีกอง
อันนี้เรากรอกเลยใช่ปะ
ขอบคุณค่ะ
ลืมกรอกเลย
ได้อีกหนึ่งที่แล้วครับ
แล้วอยู่ห้อง
เซ็งว่ามอไซค์ขึ้นไปไม่ได้เอารถยนต์ไป <laughs> พอไหม
อ๋อ
เดี๋ยวหาที่จอดก่อน
ขึ้นไปแล้วมึงค่อยถ่ายของออกมาก็ได้
ครับมอไซค์ไม่สามารถขึ้นได้นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นรถยนต์แทน
เออไอรถสองคันเมื่อกี้มันไปไหนวะ มันขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ น่าจะไปที่เดียวกับเรา
มาตั้งแคมป์เหมือนกัน นี่กูแบบ
สัมผัสถึงลม
สี่มันเนี่ยมันขึ้นเองนะมึง
นะ
มันขึ้นเองนะมึง
อะไรวะ
เนี่ยมึงดูดิ มันขึ้นเองนะมึงเออ
รอบเหรอ
กูไม่ได้เหยียบเลยเนี่ย
ก็เนี่ยมันช่วงลงพอดีแรงลงพอดี
เออ
ก็ปิดแล้วมันไม่ต้องเปิดแล้วเนาะ
เปิดไหนก็ได้
อีก7 โลเว้ย โอ้ถ้ามาคนเดียวนี่รถมอไซค์เขาไม่เข้าเสร็จเลยนะเนี่ยเมื่อกี้นะ
จบเลยนะ มึงมาแล้ว
เดินเข้าก็ไม่ไหวนะดูท่าแล้ว
เออเยี่ยนะถ้า ทำไงวะ
ดีแล้วเนี่ย
ต่อรถเข้ามา
มันมีเช่าไง
กู ตายเถอะอ้อมเข้ามา
ยาวๆยาวๆ
แอร์กูไม่ต้องเปิด
แอร์ไม่ต้องเปิดเลย อากาศมันดีจัด บ้านกร่างแคมป์
เอามาฝั่งนี้เลยถ่ายฝั่ง
นะ ค่าคุ้มค่า ปกติจะไปแต่สวนแถวสวนผึ้ง ภาพธรรมชาติครับ ปล่อยแล้ว เอาจิบเบรกอ่ะ ค่อยๆไม่ต้องรีบ ค่าน้ำมันหมด มีป่ะ
จากเต็มมาเหลือครึ่งแล้วเนี่ย
อยู่นะ โอ้ถึงแล้วนะครับ ลานกลางเต็นท์นะ
จอด
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันนี้ ใช่ป่าวะ โอ้ย พอมีคนมา เนี่ยข้างใน
จอดไหน
เดี๋ยวลองเนี่ยตัวพีที่จอดรถอะไร เนี่ยเข้าไปข้างในนู่นก็ได้ โอ้เงียบสงบมาก ที่จอดรถ
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวนะ นี่ก็ได้มั้ง มีห้องน้ำด้วย
ไม่ได้
อ่ะ
ดับ
อ่ะ ฮะถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ มันเป็นที่อุทยาน ไม่ให้จุดกองไฟแต่เราใช้แก๊สปิกนิกได้ป่าวะ
ได้เราไม่ได้จุดกล่อง
ผีเสื้อเยอะว่ะ เนี่ยห้ามส่งเสียง
อืม
หลัง4 ทุ่ม ห้องน้ำสะอาด นี่เส้นทางเดินป่าอยู่นี่
โอ้โห
ลำธารอยู่ข้างล่าง
ก็เส้นตรงนู้นไงที่ลงไป
เออน่าจะลงไปข้างล่าง
ไม่ไกลไม่ใช่หรอ
ไม่ไกล ประมาณ40 กิโลอะ
เหี้ยเอ้ย
<laughs> ถือว่ามาดูบรรยากาศ
อย่างน้อยมันก็มีสัญญาณ
อืม
ไอเนี้ยกูนึกว่า
อันนี้มันอยู่ในเขาเลย
มันจะว่ายน้ำไม่ได้วันนี้แม่งทานเลยวันนี้
รีวิว
แต่มันไม่มีใครเล่นเลยนะ